ไตรมาสสองจะเป็นไตรมาสแรกที่เขาเริ่มผลิตรถจริงจัง ผลิตแบตจริงจัง อี วี เอ่อ ยังเป็นธีมที่น่าลงทุนนะครับ แล้วก็เราเอาตัวนี้ไปเทียบกับ เอ่อ เทสลาไม่ได้ครับ เพราะ เทสลา เนี่ย พี อี มันแพงกว่าเขาต้องหลายสิบเท่า
พี่หมูช่วยปิดท้ายที่ EA กับ NEX หน่อย คู่หูคู่ขวัญหน่อย ยังดีอยู่ไหม ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า EA กับ NEX เชิญครับ
ได้ครับ EA NEX ก็คือ เอิ่ม ขึ้นมาค่อนข้างรอบใหญ่ ตอนนี้ลงมาก็รอบใหญ่เหมือนกัน ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยฐานก็น่าจะอยู่สัก แปดสิบ EA สิบหก สิบห้า สิบหก บาทเนี่ยคือ NEX อันนี้ผมคิดว่า downside อยู่ตรงนั้น อันนี้อันที่หนึ่งก่อน ซึ่งถ้าถ้าดูจากตรงนี้ราคาตรงนี้ก็ถือว่าไม่เยอะมากละ สองนะครับ มันจะกลับขึ้นไปได้ยังไง ไตรมาสสองจะเป็นไตรมาสแรกที่เขาเริ่มผลิตรถจริงจัง ผลิตแบตจริงจัง นะครับ แล้วก็ เดือนปลายเดือนนี้ก็จะผลิตเต็มที่ไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีถึงปีหน้าเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น story กำไรเนี่ยท่านจะเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างเป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็คือครึ่งหลังของไตรมาสนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงไตรมาสสามไตรมาสสี่ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นที่ย่อจากตลาดนี่ไม่ใช่ย่อจากหุ้นเขานะครับย่อจากตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
น่าสนใจแล้วก็ยังเชื่อว่า อี วี เอ่อยังเป็นธีมที่น่าลงทุนนะครับแล้วก็เราเอาตัวนี้ไปเทียบกับ เทสลาไม่ได้ครับเพราะ เทสลา เนี่ย พี อี มันแพงกว่าเขาต้องหลายสิบเท่าแล้วก็อีกอย่าง เทสลา เนี่ยมันลงมาจากที่อีลอนมัสเขาขาย
ครับ
ก็สรุปแล้วกันนะครับว่าผมเชื่อว่า downside จะมีตรงนี้อีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
ครับ
แต่ upside จากตรงนี้ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ high เก่าอ่าพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ high เก่าของ
ครับ
EA ก็ราวๆสัก หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับเอ่อแต่ผมเป้าผม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วน NEX เนี่ย high เก่าคือ ยี่สิบสาม เป้าผมคือ ยี่สิบหก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านมอง high เก่าก่อนก็ได้ผมเชื่อว่าแค่ตรงนั้นเนี่ย upside ก็เหลือแหล่แล้วครับ
ครับ ยังมองดีอยู่ทั้งคู่ทั้ง EA และ
ก็ถือว่า ช้อนได้ครับ
NEX นะครับ
อ่า ครับผม
เป้าปลายปี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สำหรับ EA ยี่สิบหก สำหรับ NEX นะครับ โปร ห้า เดือน ห้า สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด มีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ สนใจเชิญครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ